เวสะพุสะเวสะพุสะพุทธังโตทเวสโนนะโมพุทธายะ
แบบที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะคลิปนี้ก็เลยถูกแชร์ในโซเชียลนะคะมีพระรูปหนึ่งเดินทางไปยังสำนักของอาจารย์ขุนกวีศรีสยามที่ราชบุรีเพื่อจะให้อาจารย์ขุนกวีเนี่ยลงเข็มสักยันต์แบบนี้เห็นไหมด้านหลังศีรษะแบบนี้เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ โอ้
แล้วคลิปนี้กลายเป็นดราม่าทันทีเลยเพราะว่าสังคมเนี่ยตั้งคำถามถึงความเหมาะสมค่ะทั้งเรื่องที่พระเนี่ยสักยันต์ยักษ์เนี่ยลงบนหัวด้วย
ค่ะ
รวมถึงในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าหลังการสักเนี่ยมีการทำพิธีปลุกเสกใช่ไหมแล้วอาจารย์ขุนกวีก็ปลุกเสกและก็ใช้มือจับไปบนหัวของหลวงพี่
แบบนี้
แล้วบริกรรมคาถาหลายๆคนตั้งข้อสงสัยว่ามันเหมาะสมหรือไม่
ก็คนไปจับหัวพระน่ะ
ใช่ค่ะมันได้เหรอล่าสุดอาจารย์ขุนกวีศรีสยามก็ออกมาเผยเรื่องนี้บอกว่า ยอมรับว่าคลิปเนี่ยที่โพสต์ลงไปตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นเหตุการณ์จริงๆแต่ว่าเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วแล้วมันนานมาแล้วที่โพสต์เนี่ยเพราะว่าในคลิปเนี่ย สึกแล้ว ก็คือพระรูปนี้สึกแล้วนะคะคือสึกวันเดียวกับที่โพสต์นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
ตัวอาจารย์เองก็เห็นว่าไหนๆก็สึกแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายก็เลยโพสต์ลงไปเท่านั้นเอง
ค่ะ
ปรากฏว่ามีหลายคนตั้งคำถามนะคะว่าเอ้ยอาจารย์เป็นคนธรรมดาที่จะไปจับหัวพระได้ไง
นั่นแหละ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเขาไม่ได้มีข้อกำหนดหรือข้อห้ามในการทำพิธีไม่ว่าใครที่ศรัทธาในตัวของอาจารย์จะเป็นคนรวยคนจนเป็นพระเป็นมนุษย์ต่างดาวอาจารย์ขุนกวีว่าอย่างนี้นะก็ทำพิธีให้เหมือนกันแหละเพราะว่าการที่เขามาหาถึงสำนักเนี่ยเขามาด้วยความเชื่อความศรัทธาและความสมัครใจ
เออ ค่ะ อืม
ตัวอาจารย์บอกว่าชินและโดนดราม่าบ่อยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพระบ้างแม่ชีบ้าง
ค่ะ
ถ้าไม่มีดราม่าก็คงไม่ใช่ขุนกวีตัวจริงเอาลองไปฟังเสียงจริงหน่อยจ้า
มาสักยันต์กับผมนะ แล้วผมก็ปลูกยันต์เข้าไปปลูกยันต์ที่ว่าเป็นเศียรรูปท้าวเวสสุวรรณโนนะเหมือนเศียรหน้าเทพองค์เนี้ยเศียรหน้าเทพที่เขี้ยว ที่มีเขี้ยวอยู่นะก็ปลูกเสร็จก็จะมีอาการเหมือนกับคนของขึ้นนะอันนี้แค่เป็นพระผมไม่ได้อยู่ดีถือวิสาสะไปจับนี่ผมมีการขออนุญาตก่อนแล้วแล้วก็เป็นความยินยอมของพระอยู่แล้วถูกปะเอาจริงอะพระก็คนนะพระเป็นคนไหม
เราขอ ค่ะ
แต่ใส่พระเหลืองสึกมายังเป็นฆราวาสเหมือนเดิมไหม
ค่ะ เป็น
ยังเจ็บป่วยเหมือนเดิมไหม
ค่ะ
ทุกอย่างก็คือมนุษย์นี่แหละถูกป่ะแต่แค่ถือศีลแค่นั้นเองถูกป่ะใครจะมองอะไรก็แล้วแต่มุมมองแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
นะมองตัวเราเองดีกว่า
ก็คือ ทีแรกเราได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
ขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้ว
นั่นแหละก็อาจารย์ขุนกวีแกก็ให้สัมภาษณ์ไปประมาณนี้นะคะทีนี้ก็ไปสอบถามเรื่องนี้กับพระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วพระพยอมท่านก็บอกว่าพระรูปนั้นน่ะทำอะไรดูน่าเกลียดนะภูมิใจตรงไหน
อา
แทนที่จะทำเรื่องที่ควรทำแต่ทำเรื่องที่น่าสมเพชเวทนา
โอ้
แบบเนี้ยโอ้ยเรียกว่าพระโหลยถ้วยแล้วอันนี้พระพยอมท่านว่านะ
เออ ค่ะ
แต่ว่าจะให้คนมาจับหัวแล้วมาสักเนี่ยโอ้โหมันไม่เหลือความภูมิใจในผ้าเหลืองแล้ว
อืม
ญาติโยมเขาก็ตักบาตรให้เขาจะเสียใจไหมล่ะ
เออ
พระพยอมท่านว่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแต่ทีนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงพระพยอมพูดเลยดีกว่าว่าท่านเนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ที่เรียกว่าของขึ้น มันออกอะไรเนี่ย อะไรขึ้น ความเป็นพระเพิ่มขึ้นศีลสมาธิปัญญาเพิ่มขึ้น หรือความโง่ความขลังอะไรที่มันเกิดขึ้น บวชไปก็ เชื่อเถอะ ไอ้คำว่าภูมิใจในชีวิตการเป็นนักบวช คงจะไม่ได้ติดเนื้อติดตัวติดใจไปเลย อาจจะต้องถูกตำหนิติเตียน ชาวบ้านที่เขาใส่บาตรเขาจะนึกยังไง ใส่ให้กินให้ฉันแล้วไปทำแบบนี้ น่าเสียดายข้าวสุก เขาเรียกบวชเสียข้าวสารบวชผลาญข้าวสุก
อืม
นั่นแหละก็อย่างที่พระพยอมว่านะคะแต่ว่าทางอาจารย์ขุนกวีแกก็มีเหตุผลว่าพระรูปนี้สึกไปแล้วแกก็เลยโพสต์แล้วก็ได้รับความยินยอมแล้วว่ากันไปแบบนี้
ค่ะ ค่ะก็มองต่างมุมนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลพระท่านก็เตือนในมุมของพระด้วยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ